This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของคำคำหนึ่งซึ่งผมคิดว่าใครก็ตามที่ทำคอนเทนต์อยากให้มันเกิดขึ้นและนั่นคือคำว่าปรากฏการณ์ไวรัล บางครั้งเราคิดตั้งนานนะครับหลักการนี้ทำออกมาแล้วต้องปังแน่นอนเลยต้องมีคนดูค่อนข้างเยอะปรากฏว่ามันแปลกบางครั้งไม่ได้ตั้งใจออกมากลายเป็นไวรัลคนดูจำนวนมากมายเลย <coughs> ในเชิงของจิตประสาทเองในเชิง neuro เองเนี่ยอะไรเป็นการทำให้คอนเทนต์หนึ่งเป็นไวรัลอะไรทำให้คอนเทนต์หนึ่งดูที่จะกลายเป็นไวรัลกลับไม่เป็นแบบนั้นพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับเจ้าของเพจ Neuro Marketing การตลาดเชิงประสาทวิทยาคุณหมออุเทน บุญอรณะคุณหมอแพทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
<coughs> นี่คุณหมอ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าบางคนบอกว่าคอนเทนต์นี้มันต้องปัง
อืม
<coughs> มันต้องไปไวรัลนะครับผมเริ่มต้นถามก่อนเลยครับว่าคำว่าไวรัลที่ว่าถึงเนี่ยมันคืออะไรก่อนสำหรับบางคนที่อาจจะบอกว่าได้ยินแต่อยากรู้มากขึ้น
อืม คำว่าไวรัลน่าจะหมายถึงมันแพร่กระจายไปได้แบบ ทั้งเร็ว แล้วก็แพร่กระจายไปแบบ multiply อ่ะคือแบบไป
ขยายในวงกว้างไปเรื่อย
ทั้งเยอะแล้วก็ทั้งเร็วด้วยในระยะเวลาอันสั้นโอเคอาจจะแบบอยู่ในระยะเวลาสั้นจริงๆคือแบบมาเร็วไปเร็วแต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้ช่วงระยะเวลาที่มาเร็วไปเร็วเนี่ยมันเหมือนคลื่นสึนามิที่แบบตู้มทุกที่เปิดไปตรงไหนตรงไหนก็จะต้องเจอ
ๆโอเค
ไวรัลอันนี้เหมือนละอย่างล่าสุดเลยเดี๋ยวนี้ก็คือมีน้องคนหนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
โอเค คุณหมอแต่ทีนี้พอไปดูคอนเทนต์ที่มันเป็นไวรัลที่คุณหมอว่าคือเร็วแล้วก็แรงขยายวงกว้าง
อืม
จะพบว่าคอนเทนต์พวกนี้บางครั้งมันดูแล้วมันไม่มีลักษณะร่วมเลย
อืม
อย่างไม่ต้องบินสูงอย่างใครเขาหรือบางทีคอนเทนต์อาจจะเป็นเรื่องที่มีสาระมาก อะไรคือจุดร่วมของการทำให้มนุษย์เนี่ยมองพร้อมกันและแชร์และกลายเป็นขยายเป็นวงกว้างครับ
เพราะการสื่อสารถ้าสมมติต้องตอบด้วยหนึ่งคำสั้นๆเป็น keyword ก็คือการสื่อสาร
อืม อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยโพสต์อะครับโพสต์เนี่ยไม่ใช่สาระ
อืม
ไม่ใช่ข้อความ
อืม
ไม่ใช่รูปแล้วก็ไม่ใช่วิดีโองงใช่ไหม
อืม
มันคือสัญญาณมันคือสัญญาณแบบหนึ่งที่มนุษย์ส่งออกไปนี่ต้องบอกงี้ก่อนว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ชอบสื่อสาร
ครับ
คนที่พิสูจน์ได้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องสื่อสารและการสื่อสารเป็นปัจจัยหนึ่งของชีวิตเราเลยก็คือคุณลิเบอร์แมนคุณลิเบอร์แมนเนี่ยเป็นนักวิจัยอยู่ที่
อืมอืมอืม
UCLA เนาะ
อ่าฮะ
เมื่อประมาณสักปี2ฉันจำไม่ได้ปี 2013 มั้งหรืออาจจะก่อนนะ 2007 2008 อะไรเงี้ยนางทำวิจัย เอาสมองเอามนุษย์อะมาแบบอยู่ชิลๆเฉยๆไม่ต้องคิดถึงอะไรแบบปล่อยชิลนอนสบายแล้วก็สแกนสมองด้วยเครื่อง Functional MRI นางพบว่า เวลาที่เราอยู่เฉยๆอะครับสมองอาจจะมีส่วนที่ทำงานอยู่ 3 ส่วนด้วยกันก็คือposterior cingulate cortex เนาะ
อืม
medial orbitofrontal cortex แล้วก็ temporoparietal junction ซึ่ง
อืม
3 จุดนี้ครับเป็นจุดที่ เขาเรียกว่ามันเป็นระบบ autopilot ของสมองมนุษย์ละกันคือว่า
นี่ขณะที่เรานอนอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆเงี้
มันก็ทำงานอยู่
ยมันจะมี 3 ตัวนี้ที่ทำงานซึ่ง 3 ตัวนี้ครับเขาพบว่ามันเป็นวงจรที่ทำงานเวลาที่เราคิดถึงใจเขาใจเราเช่นเอ๊ะตัวเราจะเป็นยังไงนะแล้วถ้าสมมติเราทำแบบนี้กับคนอื่นจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าสมมติคนอื่นทำแบบนี้กับเราจะเป็นยังไงดังนั้นแล้วเนี่ย คุณลิเบอร์แมนพบว่าเวลาที่เราคิดถึงคนอื่นกับเวลาที่เราคิดถึงตัวเราเองเนี่ยมันใช้สมองแบบเดียวกัน
อ่า
แล้วเวลาที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยคือสมองกลับมาสู่ในค่าแบบ autopilot อ่ะมันก็คือ3จุดนี้เหมือนกันดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราไม่ต้องคิดถึงอะไรมันคือเวลาที่เราคิดถึงตัวเอง
อืม
และคนอื่นในสังคม
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยสรุปว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมที่ชอบการสื่อสารทีนี้พอกลับมาที่โซเชียลเน็ตเวิร์กบ้างเมื่อปีประมาณปี
อ่า ครับ
2013 มีนักวิจัยที่ชื่อคุณดาเมสซี่ดาเมสซี่เนี่ยนางทำวิจัยโดยการที่ให้เอาคนน่ะมาดู Facebook Post
โอเค
ให้ดู Facebook Post เสร็จแล้วก็ตัดสินใจเอาคุณจะไลค์หรือคุณจะไม่ไลค์อะไรเงี้ยเขาพบว่า
อืม
เวลาที่ดู Facebook Post แล้วรู้สึกว่าอยากจะไลค์อ่ะ
อืม
สมองส่วนที่ทำงานคือ Nucleus accumbens กับ Ventral Tegmental Area ซึ่งเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวกับรู้สึกว่า reward อะรู้สึกชอบรู้สึก reward รู้สึกแบบ รู้สึกว่าโอเครู้สึกว่า แค่ได้อ่านก็รู้สึก reward ได้แล้วปี 2018 นะก็มีคนที่ทำวิจัยคล้ายๆกันอีกก็คือคุณรอเลนแต่คราวนี้เขาไม่ได้ใช้ Facebook เขาใช้ IG
อืม
เอามาดูว่าแบบอ่ะให้คุณดูไปเรื่อยๆแล้วคุณจะกดไลค์หรือคุณจะไม่ไลค์แล้วก็มีอีกหน้าจอหนึ่งก็คือเป็น IG ของคุณมี IG ของเราโผล่ขึ้นด้วยแล้วก็จะมีแบบมีหน้าม้ามาคอยกดไลค์ให้อะไรอย่างเงี้ยเขาเพราะว่าเวลาที่เรากดไลค์ให้คนอื่น
อ่า
กับเราถูกกดไลค์อะสมองส่วน ventral tegmental area ทำงานเหมือนกันอันนี้คือเป็นการย้ำว่ามนุษย์อะ คือโซเชียลเน็ตเวิร์กอะครับเป็นช่องทางการสื่อสารแบบจำลองที่สมองรู้สึกได้จริง
โอ้
ดังนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อมนุษย์ชอบการสื่อสาร และในเมื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออ
มันก็เป็นช่องทางสื่อสารให้ดังนั้นเราก็เลยชอบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทีนี้มนุษย์อะไม่ได้ต้องการสื่อสารสิ่งดีๆฟังอย่างเงี้ยจะงงมนุษย์ไม่ได้ต้องการสื่อสารสิ่งดีๆแต่มนุษย์ต้องการสื่อสารสิ่งที่เราอยากสื่อสาร
มันตอบโจทย์ธรรมชาติมนุษย์อีก อืม โอเค อ่า
เฮียจำได้ไหมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่หนังสือ ของยูวัล
โนอาห์ ฮารารี Homo sapiens Homo Deus
เล่มแรกที่มาตีพิมพ์ที่เมืองไทยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นไวรัลมากคือคนซื้อใหญ่เลยคนซื้อคนถือต้องแบบต้องเห็นคนถืออ่านในรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ถูกต้อง อ่า
เขาเคยทำสำรวจเขาพบว่าหลายคนที่ซื้อไปอ่ะอ่านไม่จบนะ
นี่
อ่านไม่จบ
ได้สักประมาณ20 หน้าแล้วก็หลับไป
แล้วก็แบบ แล้วก็แต่ว่าขอซื้อขอถือและอยากให้ต้อง up story
อ่า
อยากให้โลกอยากให้สังคมรู้ว่า
โลกต้องเห็น
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่สน
ที่อ่าน Homo sapiens
การที่ถือเล่มนี้มา up เรื่องนี้มาคนจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราสนใจอะไรที่มันลึกซึ้ง
อ๋อ
เราเป็นคนแบบนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจึงไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดแชร์สิ่งที่ดี แต่เรากดไลค์กดแชร์สิ่งที่ใช่
โอเค โอเค
แล้วใช่อะไรอ่ะแล้วใช่อะไรคือ
นั่นสิ
ใช่ มันมีคุณค่ามันมี value กับเรา หรือว่ามันใช่ในสิ่งที่เราอยากนำเสนอ มันมีงานวิจัยหนึ่งไม่ใช่งานวิจัยหรอกมันเป็นบทความทางประสาทวิทยาหนึ่งที่เจ๋งมากเลยนะ ประโยคนึงเขาบอกว่า ถ้าเราคือเราอยากจะเป็นคนแบบไหน ให้ไปดู Facebook Post กับ IG ถ้าคนคนนี้อยากเป็นคนแบบไหนให้ไปดู Facebook Post กับ IG Post เขา
อ่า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 
แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าคนคนนี้แท้จริงแล้วเป็นคนยังไง ให้ไปดู Google Search History
โอ้ โอเคเอ้ยจริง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 
เฮียว่าจริงปะล่ะ
โอ้ โห
Facebook Post อะคือช่องทางที่เราจะ broadcast ตัวเราเองให้คนอื่นเห็น
บอกว่าตัวเราเป็นอย่างไรแต่ตัวเราเป็นจริงอย่างไร
ใช่ ก็อย่างดารายังบอกเลยว่า ใครก็จะเอาเรื่องเศร้าๆ แบบฉากที่ตัวเองลำบากมาลงใน IG ถูกไหมคือเราต้องการสื่อสารให้โลกเห็นภาพแบบนี้
เออเออเออ
ทั้ง Facebook ทั้ง IG
คุณหมอที่นี่เรากลับมาที่ไวรัลกันบ้างนะครับถ้าจะบอกบางคนเนี่ยสมมุติเราจะทำการสื่อสารการตลาดหรือสื่อสารใดๆ เฮ้ยจะปังเนี่ยบางคนคำนวณเวลา
อืม
บางคนบอกเนื้อหาต้องมีแบบนี้บางคนบอกต้องมีภาพแบบนี้
อืม อ่ะ
ต้องมี twist แบบนี้ควรมีสีแบบนี้
อืม
ควรมีแบรนด์แบบนี้
อืม
มันพอมีอะไรพอที่จะเป็นหลักยึดไหมครับว่าควรจะมีองค์ประกอบอะไร
อ่ะอันที่หนึ่งก่อนคือว่ามันจะต้องเกิดจากการรวมตัวมันจะต้องเกิดจากการรวมกันของหลายอย่างมากถูกจังหวะถูกอะไรทั้งหลายแหละถูกไหมแต่ว่ามันก็พอจะมีหลักคิดบ้างคือมีคนทำวิจัยว่าแล้วโพสต์แบบไหนหรอ
อืม
หลักการแบบไหนคนถึงจะรู้สึกว่า โอเค รู้สึกว่าใช่อ่ะที่บอกว่าไม่ต้องดีก็ได้แต่ว่าใช่ ก็คนที่ทำเนี่ยคือคุณสกอร์คุณสกอร์เนี่ยทำงานวิจัยในปี 2013 นางก็ให้คนเข้าเครื่อง
อืม
Functional MRI แล้วก็สแกน แล้วก็ให้ดูเนี่ย status บน Facebook นู่นนี่นั่น ให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่าอ่ะคุณจะกดไลค์คุณก็กดไลค์เนอะคุณจะกดแชร์ก็กดแชร์อันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็ระหว่างที่เขาดูเนี่ย เขาก็สแกนสมองไปด้วย เขาพบว่าสมองส่วนที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ อาสาสมัครอะกดไลค์หรือว่ากดแชร์เนี่ยมันจะมีสมอง 3 ส่วนที่ทำงานก็คือ ventromedial prefrontal cortex แล้วก็
อืม
dorsomedial prefrontal cortex แล้วก็ posterior cingulate cortex
อืม
ซึ่ง 3 จุดนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ventromedial prefrontal cortex เนี่ยคือเป็นสมองส่วนที่อยู่ใน value decision making value based decision making คือ
อ่าฮะ
วงจรที่ว่าเรื่องสิ่งนี้มีคุณค่าไหม สิ่งนี้ดีไหมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆโพสต์ดีๆก็มีโอกาสที่คนจะกดไลค์กดแชร์ได้เนื้อหาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
หาดีๆ
อีกอันนึงก็คือ dorsomedial prefrontal cortex อันนี้น่าสนใจเพราะเป็นสมองส่วนที่คิดถึงคนอื่นเช่นถ้าแชร์แล้วแม่ของฉันจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ไหม
อืมอืมอืม
อย่าง หรือว่าที่เที่ยวที่กินซึ่งถ้าแชร์ไปแล้วนั้นเพื่อนเรา จะ อยากไปด้วยไหมซึ่งอันนี้รวมถึงไม่ใช่แชร์บน Facebook อย่างนี้นะแต่รวมถึงการดึงเอาลิงก์มาลงไปในกลุ่มไลน์กลุ่มของเราด้วยอันนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ posterior cingulate cortex นี่แหละ
โอเค
เพราะเป็นสมองส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของภาพลักษณ์ตัวเรา
โอ้โฮ
มันจะรู้สึกว่า ถ้าแชร์อันนี้ไปแล้วเนี่ยสังคมจะมองว่าเราเป็นคนยังไงนะ
อาๆ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราแบบโพสต์รูปแบบเรานั่งอ่านหนังสืออยู่มีหูฟังแล้วก็กิน
อา
จิบกาแฟในร้านหรูๆในร้านแบบเงียบๆดูเก๋ๆอะไรเงี้ยคนจะต้องมองเราเป็นแบบนี้แน่เลย ดังนั้นเขาเลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอยู่3หลักการที่เอาไว้คิดก็คือ1สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าไหม
คุณค่าโอเค
เป็นสิ่งที่แบบมีคุณค่าไหม2สิ่งนี้มีคุณค่าต่อคนรอบตัวของกลุ่มเป้าหมายเราไหม
โอเค
เช่นสมมุติว่าเราอยากจะโพสต์เรื่อง nursing home สมมุติ nursing home คนที่อยู่ในวัยฉันพ่อแม่ก็อาจจะเริ่มแก่ที่แบบไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยถูกไหม
อืมๆ อ๋อต้องได้รับการดูแลที่ nursing home แล้ว
ถามว่าเราสนใจ nursing home ไหมไม่แต่ถามว่าอันนี้มันมีคุณค่าต่อคน รอบตัวไหม
target group กลุ่มเป้าหมายเรา
มีไหมใช่และสุดท้ายก็คือว่าอันเนี้ยส่งเสริมภาพลักษณ์หรือทำให้ภาพลักษณ์ของเราชัดขึ้นไหมเราไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรสวยๆเจ๋งๆสมมติเราโชว์อะไรตลกๆคนก็จะมองว่าอ่ะ
อืมๆ อืม
คนนี้เป็นคนตลกหรือเราโชว์อะไรคือถ้าสมมติว่าเห็นคนอื่นไวรัลคนอื่นแบบ repost เรื่อยๆแล้วว่าถ้าเราไม่ repost เราก็กลัวว่าเดี๋ยวเราจะตกกระแสดังนั้นเราก็ต้อง repost ด้วยเหมือนกันเพื่อให้เรารู้ว่าเราตกกระแสนะอย่างวันนั้นน่ะไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาทุกคนต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องมาทำคำคมของตัวเองที่มันอยู่ในอารมณ์แบบนี้บ้างเพราะเดี๋ยวฉันจะตกขบวนไปด้วย
เออ อา
ดังนั้นก็จะมี3อย่างอย่าง1มีคุณค่าไหม2มีคุณค่าต่อคนรอบข้างของกลุ่มเป้าหมายเราไหมและ3ก็คือว่ามันแสดงภาพลักษณ์ที่ชัดเจนไหมไม่ต้องเป็นทุกอย่างก็ได้
อืม
แค่เป็นบางอารมณ์บางภาพลักษณ์ที่ชัดเจนก็พออย่างน้องที่ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาเนี่ยมันดูทั้งมีความน่ารัก
อา
ดูทั้งมีความตลก
โอเค
แล้วก็ดูทั้งมีความแบบ
ใส่ซื่อ
ใส่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยมันชัดเจนดังนั้นในเมื่อนำเสนอแล้วมันชัดเจนเขาก็รู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ใช่และยังไม่พอนะคุณสกอร์เนี่ยนางทำวิจัยตอนปี 2013 ใช่ไหมปี 2020 นางทำอีกรอบนึงเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้ไม่ใช่แค่ว่าสแกนไม่ใช่แค่ว่าปล่อยให้ดูเฉยๆมันก็จะมีคำพูดท้ายคลิปด้วยว่าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีไหมคุณคิดว่าอันนี้มีประโยชน์ไหมคุณคิดว่าพ่อแม่ของคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ไหมสุดท้ายคือคุณคิดว่าถ้าสมมติคุณแชร์ไปแล้วเนี่ยเพื่อนคุณจะคิดว่าคุณเป็นคนยังไงนะคือมีคำถามไกด์ตรงท้ายพบว่ามันไปกระตุ้น TPJ คือสมองส่วน temporoparietal junction ว่า เออว่ะ มันมีผลต่อภาพลักษณ์เรานี่ว่ะเฮ้ยมันมีผลต่อตัวฉันนะทำให้
อา
Engagement น่ะสมองอะทำงานกับโพสต์นั้นน่ะมากขึ้น
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นหลักการว่าถ้าทำตามนี้แล้วจะไวรัลแต่ว่า 1 ลองคิดดูก่อนว่าคอนเทนต์ที่คุณนำเสนอเนี่ย1มันเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณค่าไหม2หรือไม่มีคุณค่าต่อคนรอบข้าง
อืม
ของกลุ่มเป้าหมายเราไหมหรือ 3 มันส่งเสริมภาพลักษณ์แบบชัดเจนไหมคือไม่ต้องส่งเสริมภาพลักษณ์แต่มันสื่อสารภาพลักษณ์อย่างชัดเจนไหมแล้วก็ trick ก็คือลองใส่คำพูดหรือลองใส่อะไรที่มันเป็น element ที่ทำให้เขารู้สึกว่าให้เขารู้สึกทวนถึงคำถาม3คำถามนี้ได้
ท้ายที่สุดนี้หมอแพทย์บางคนเชื่อว่าการทำที่เป็นไวรัลมันต้องเจ็บมันต้องเร้าใจมันต้องรุนแรงซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นลบก็ได้ มันมีแบบนี้ไหมคุณหมอทำไมคนเราบางทีดูตื่นเต้นกับอะไรที่มันแรงๆดูแล้วมันแบบฉีกกรอบมันเกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวครับ คือความรุนแรงความฉีกกรอบหรือความแบบเกรี้ยวกราดความ aggressive เนี่ยมันคือ threatening แบบหนึ่งถูกไหมมันคือ
อ๋อ
threatening ถูกมันคือ
โอเค
threatening แบบนึงถูกไหมมนุษย์นะครับเป็นสัตว์ที่รักสงบ และอะไรก็ตามที่ถ้ารู้สึกมัน threatening เราจะ pay attention คือเรา
โอ้เหมือนเวลาถ้าเห็นพาดหัวข่าวร้ายนี้ทุกคนตื่นเต้นเลย
จะหันไปใส่ใจปุ๊บ นึกง่ายๆเฮียสมมุติเรายืนเมาส์กันอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วได้ยินเสียงระเบิดตุ้มอ่ะ
โอ้
เฮียห้ามตัวเองไม่หันไปดูได้ไหม
เหมือนโอ้สัญชาตญาณเลยเนาะ
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ผ่านสมองนะฮะ
ใช่
สัญชาตญาณเลย
ปุ๊บเราหันไปดูเลยเพราะว่ามันคือสิ่งที่ threatening
อ๋อ
มันถูกกระตุ้นโดย amygdala เสร็จแล้วมันก็ถูกกระตุ้นโดย dorsal anterior cingulate cortex
อืม
เพราะปกติบรรยากาศที่มันควรจะต้องสงบสุขจู่ๆมีเสียงระเบิดตุ้ม
โอเค
มันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากที่เราคิดเอาไว้เพราะเราจะหันไป
อันนี้เหมือนละครคุณธรรมเลยนะฮะ
ใช่มันเหมือนเราคือเราจะหันไปปุ๊บแล้วเราจะดูดซับทุก
ทุกองค์ประกอบรอบตัว
อันไหม พอเราได้ยินเสียงระเบิดปุ๊บเราหันไปมองปุ๊บแล้วเราดูเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยฉันต้องวิ่งหนีหรือเปล่าถูกไหม แล้วในขณะนั้นขาแล้วหัวเราก็จะตัดสินใจเลยว่าเราจะต้องวิ่งหนีเราจะต้องทำอะไรเพราะว่าเราดูดซับข้อมูลนะตรงนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยความเกรี้ยวกราดบางครั้งความแบบ พยายามดราม่าในเชิง negative บางทีมันก็ดึงความสนใจได้
อืม
แล้วก็ทำให้ดูดซับข้อมูลได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูก่อนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออารมณ์ณตอนนั้น
อืม
เขาดูดซับข้อมูลแน่นอนแต่ข้อมูลจะเอาไปถูกบันทึกในสมองเขาแบบไหน
อ๋อ
ตัวอารมณ์ณตอนนั้นเป็นตัวกำหนด
โอ้โห คุณหมอขอบคุณมากอันนี้แล้วต้องบอกว่าเปิดกะโหลกอย่างจริงๆเพราะเกี่ยวข้องกับสมองด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับ
ถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud